โตขึ้นหนูอยากเป็นนักดนตรีค่ะ อยากเป็นหมอครับ หนูอยากเป็นนักบัลเล่ต์ โตขึ้นหนูอยากเป็นหมอค่ะ โตขึ้นอยากเป็นนักร้อง โตขึ้นไม่ได้อยากเป็นนักบินครับ
อีกครั้งอีกครั้งอ่ะเราดูแบบนี้จังหวะเรียนชุบ หนึ่งสองสาม นี่มานี่มานี่เยี่ยมมากคราวนี้มือขวาบอกมานี่ Make a wish Make a wish ไปแตะคนใส่เสื้อสีแดงมีไหมมีไหมใครใครใส่เสื้อสีแดงเอาไปแตะเร็ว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  อ่า
ก็งานในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นงานที่เรามอบความฝันให้กับน้องๆ หก คนพร้อมกัน คือมูลนิธิ Make a Wish เนี่ยค่ะมีจุดประสงค์หลักก็คือสร้างความฝันสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆผู้ป่วย คือเราต้องการที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นนะคะสำหรับน้องๆทุกๆคนว่าในเมื่อน้องๆป่วยเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่น้องๆจะหายได้จากความสุข จากการที่ได้เห็นความฝันของน้องเป็นจริงขึ้นมา
วันนี้มาวาดรูปให้กับน้องๆครับ วันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียน แล้วก็สีอะไรต่างๆ มาเล่นกับน้องเต็มที่เลยฮะ ก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็ รู้สึกว่าน้องๆเนี่ยนะครับเต็มที่มากกับกิจกรรมต่างๆของเราอะนะครับ
งานวันนี้ดีใจมากครับ ที่ได้สานฝันให้หลานนะพอหลานอยากได้อะไรก็ก็ได้ครับ เล่นลืมปู่เลย
วันนี้น้องตื่นเต้นดีใจมาก ปกติตื่นไปโรงเรียนนี่สายประจำไม่ทันรถประจำค่ะ วันนี้ Make a Wish จัดงานตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะ มาแล้วแกก็มีความสุขมาก ยิ้มไม่หุบเลยค่ะ
วันนี้เขาร่าเริงมากกว่าปกตินะครับ ก็คือรู้สึกว่าได้มาเจอเพื่อนได้มาเจอเด็กวัยเดียวกัน ได้มาร่วมกิจกรรมในสถานที่ที่เขาไม่เคยมา รู้สึกว่าจะร่าเริงเป็นพิเศษนะวาดรูประบายสี
รู้สึกดีใจนะคะที่ในสังคมไทยเนี่ย ยังมี คนที่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีให้การช่วยเหลือแล้วก็เห็นความสำคัญของเด็ก ทุกคนก็มีความฝันนะอยากจะได้นู่นได้นี่คุณดูแววตาดูประกายตาเขาสิดูเขา มีความสุขอ่ะโอ้พี่เห็นแล้วพี่ดีใจแทนน้องอ่ะเพราะว่าคนเรานะมันเหมือนกับเวลามันถูกจำกัดด้วยกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งคือเราเจ็บป่วยเนี่ยโรงเรียนเราก็ไม่ได้ไป เราต้องมาหาหมอบ่อยๆหรือคือเด็กทุกคนอ่ะ มันเป็นวัยที่สดใสอะนะอยากไปวิ่งเล่นกับเพื่อนอยากไปทำนู่นทำนี่กิจกรรมบางอย่างจะต้องถูกจำกัด
งานก็น่ารักมาก เป็นครั้งแรกที่ผมมางานการกุศลแบบนี้ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมาก
ในวันนี้เนี่ยเราก็ได้ผู้บริจาคที่ใจดี คือนักเรียนเก่าของอัสสัมชัญรุ่น หนึ่งร้อยสอง ได้ร่วมกันกับมูลนิธิเนี่ยค่ะมอบอุปกรณ์การแพทย์ รวมทั้งเงินสดสำหรับใช้ในการรักษาพยาบาล และก็ทุนการศึกษาให้กับน้องๆ เราก็เลยรวมตัวกันเชิญน้องมาทั้งหมด หก คนด้วยกันค่ะ
อยากให้มีโอกาสแบบนี้แก่เด็กเด็กคนอื่นที่ไม่มีโอกาสได้มามากๆ เพราะว่าเด็ก คนที่ว่ายากไร้มันก็มีเยอะเหมือนกัน
ผมก็อยากอยากให้มีต่อไปอยากให้ให้ให้เด็กอื่นมีโอกาสเป็นอย่างหลานได้ได้ได้สานฝันมากครับ
ต้องขอขอบคุณมูลนิธินะครับเพราะว่ามูลนิธินี้มีความตั้งใจที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคืออยากให้เขาเนี่ยมีจัดให้น้องนะครับน้องที่อีกหลายท่านที่เจ็บป่วยที่จะ สู้และฝ่าฟันโรคต่อไปครับ
Make a Wish
สนุกค่ะ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ ได้เล่นกับเพื่อน
ผมอยากให้งานแบบนี้มีอีกเรื่อยๆเลยครับ วันนี้น้องฝ้ายรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากเลยค่ะ ได้มางานวันนี้รู้สึกชอบมากเลยครับที่เจอได้เจอเพื่อนได้วาดรูปครับที่เจออยากมาให้มีงานแบบนี้เรื่อยๆครับ
รู้สึกดีใจ หนูอยากให้มีงานแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ก็อยากจะฝากไว้คืออย่างที่บอกนะคะ คือความฝันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เราทุกคนเนี่ยมีความฝัน และเราก็ได้เติบโตใช้ชีวิตที่จะทำให้ความฝันมันเกิดขึ้น น้องๆบางคนเนี่ยค่ะ คือเขาป่วย เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำให้ความฝันของเขาเป็นจริง ก็อยากที่จะให้ทุกๆคนที่มีโอกาสนะคะ มาช่วยกันสร้างฝัน สร้างประสบการณ์ให้กับน้องๆ คือเงินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าประสบการณ์เนี่ยมันสำคัญกว่านั้น เวลาที่เรามอบให้กับน้องๆเนี่ยค่ะ อยากจะให้ทุกๆคนที่ได้ชมนะคะ ได้มาร่วมกันมอบความฝันมอบประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับน้องๆด้วยกันค่ะ มูลนิธิ Make a Wish มีจุดประสงค์หลักสร้างความฝัน สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆผู้ป่วย เราต้องการที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นสำหรับน้องๆทุกๆคน ในเมื่อน้องๆป่วยเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่น้องๆจะหายได้จากความสุข จากการที่ได้เห็นความฝันของน้องเป็นจริงขึ้นมา Make a Wish.